ตอนนี้เรามาถึงที่ บ้านแหลมนะครับ บ้านแหลมอยู่ในอำเภอกันตังนะครับ เอ่อ บริเวณนี้เขาเรียกว่า คลองปะเหลียนนะครับ ถ้ามองไปไกลๆนะครับ เอ่อ จะซูมให้ดูนะครับ นั่นเป็นเรือนะครับ เรือที่ คล้ายๆกับห้องอาหารนะครับ หรือว่า เอ่อ เป็นร้านอาหารที่ว่าลอยน้ำอยู่นะครับ บนเรือขนาดใหญ่ ก็มีในรูปแบบของการรับประทานอาหาร อืม สดๆจากทะเลนะครับ จากกระชังนี้ก็เป็นกระชัง เลี้ยง ปลากระพงนะครับ นี่เป็นบ้านของชาวบ้านชาวเลนะครับ ลมพัดตลอดนะครับ ช่วงนี้คน ก็เยอะพอสมควร แต่คนก็จะไปกินอาหารบนแพกันนะครับ บนเรือนะครับ บนเรือ เรือขนาดใหญ่ ตรงนี้ยังได้เห็นวิถีชาวบ้านนะครับ อย่างชัดเจนนะครับ ขับมาจากกันตังก็ประมาณ ประมาณ สิบ กิโลนะครับ ไม่ไกล ตรงนี้ถือว่าเป็นสถานที่สถานที่หนึ่งนะครับ ที่ เอ่อ ผมได้ค้นหานะครับ มาเจอ เอ่อ มาเจอนะครับ บรรยากาศดีครับ เก็บภาพบรรยากาศนะครับ มาฝาก กันนะครับ นี่ที่บ้านแหลม อำเภอกันตัง จังหวัดตรังครับผม